ว่าพี่มี่มาพี่มี่ไม่เคยงอนพี่เลย
ทำไม จริงอ่ะ
ไม่เคยงอนพี่เลย
โห
พี่มี่แบบว่า
ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริง นอนแล้วง่วงง่วงมากเลยจะบอกให้
ง่วงอีกแล้วมาริว
หื
ง่วงตลอด
กินยาแล้วมันง่วงอ่ะ ชอบว่านะเดี๋ยวนี้
ไม่ว่าอะไรเอ้ย อืม
ไปเป็นดาวโดดเด่นทั้ง อืม เบนเมื่อกี้ยืดเส้นด้วยเหรอวะ ใครพาใครพายืด
ครูไง
ฮะ
ครูเคียวไง
ครูเคียวเนี่ยนะ
เออ ทำไม
ครูเคียวยืดเส้นโหดปะ
เบนมาไม่ทัน
เบนนอนดีๆดิริวจะยืดขาไม่อยากให้หัวอยู่ที่ขาแล้วก็ไม่อยากให้ขาไปอยู่ที่หัวด้วย เบนนอนดีๆดิ
อืม นี่ยังไม่ดีเลย
ถึงฝนจะตก ถึงฟ้าจะร้อง เห็นหน้าน้องแล้วพี่สบายสบาย
โอ้ ย อ
จะบือกว่าวันนี้วิกกลับไปวิที่สิบแล้วเว้ย
ม จริงดิ
เออดีใจจัง
เราจะได้อยู่ด้วยกันต่อ
ได้ดิ ถ้าไม่ได้เร็วก็ออกตามเบนอะ
อืม อืมตามไปอีก
ยกมือขอออกด้วยครับ ก็เดินลงไปเลย
อื
แบบไม่สนใจอะไรเลยเดินลงไปเลย
ม อืมยอดเลย
แล้วก็ลงไปกอดครู
อืม
แล้วเป็นแล้วเสร็จแล้ว อาต้าก็ประกาศว่า ถ้ามาริวอยากจะออก ก็ขอให้เป็นเบนซ์เข้ามาแทน มันก็เดินเข้ามาอย่างภาคภูมิใจ
อืม
ส่วนริวก็จากไปอย่างมีน้ำตา แต่งเพลงอีกแล้ว
เออ
เธอเดินเข้ามาอย่างภาคภูมิใจแล้วฉันก็ไปอย่างมีน้ำตาเธอเจอใครมาโดนฟันหน้ามาใช่ไหม
อืมจะจะฟัง
ถึงได้ทำกับฉันเหมือนเป็นคนใหม่ ยิ่งบอกทำไม บอกว่าเธอไม่รักยิ่งดีเสียกว่าอย่าให้ฉันต้องทน
อืม
ทรมาน
อืม
กับเธอด้วยสายกีตาร์ ที่เธอบรรเลงกดคอร์ดลงไป
อืมกีตาร์เท่จัง เอ้ย
รู้ไหมไม้กลองฉันหัก
อืม
ฉันนั่งนิ่งๆไม่ได้
อืมอืม
ฉันเอาเบสตีหน้าเธอ ฉันเอาเบสฟาดหัวเธอ
เออ
เสร็จแล้วก็ทุ่มด้วยเปียโน
อ๋อ
ดูแบบ พี่คน
เพลงนี้ดูโหดร้ายมากเลยอะ ใครที่คิดจะเล่นดนตรีเลิกเล่นเลยอะ
นะ
เธอทำกับฉันเหมือนฉันเป็นทรัมเป็ต พอเป่าเสร็จแล้วก็เช็ดน้ำลายทิ้งไป ทำอย่างนี้ทำได้ยังไง แล้วเธอรู้ไหม กีตาร์ที่เธอถือไว้ เธอดีดมันแรงไป
อืมอืม
สายเลยค่ะ ก็เหมือนกับหัวใจ ของฉันที่เธอบีบเอาไว้เมื่อเธอคลายฉันก็หาย อย่าเลยได้ไหม
โอ้นั่นจริงวันนั้นทุกคนแม่งร้องไห้หมดเลยพูดถึงแม่อะมีพี่คนเดียวนั่งอย่างเงี้ย เป็นพี่นะครับพี่พี่เป็นคนอื่นนะเขาคงแบบ อยู่ตัวเองให้แบบเดี๋ยวคนจะมองว่าเราไม่ร้องไห้
ไม่นะ ไม่เกี่ยวนะพี่ถ้าเป็นแพรก็ถ้าแพรไม่ร้องไห้แพรก็ไม่ร้อง
พี่บอกบางคน
อ้าวเหรอ
คนอื่น
<laughs> อย่าว่าพี่ช่วยเย็นๆตอนนี้อยู่ในโหมดเพลง
คนอื่นที่แบบอาจจะเป็นแบบคนอื่นแบบที่แบบ
โหมดเพลงป๊อป
เฮ้ยคนอื่นจะมองเราก็ใจหมาปะวะร้องไห้หน่อยดีกว่าอะไรเงี้ย
ใจหมา
แล้วพี่เองก็แบบ
ใจหมาคืออะไร
ใจเลวไง
ใจหมาคือพี่ไงพี่โจ๊กมันด่าพี่ทุกวันอ่ะ
เพลงอ่ะมันมีเพลงใหม่เพลงใจหมาเอ้ยเพลงใหม่เพลงเก่าไม่รู้
ไม่รู้เขาด่าพี่คือเขาบอกว่าพี่เป็นคนไม่มีความรู้สึก
มันก็คือด่า ใจหมาแบบใจซามใจ
ใจหยาบอะไรเงี้ย
ใจหยาบ
หยาบอย่างเงี้ย
ที่ช่วยสัตว์ข้างนอกเขาบอกใจหมา พี่ไปนั่งเคลียร์แม่แรงอยู่ข้างนอกนะเคลียร์มันช่วยขึ้นมา ทำอะไรอ่ะ ช่วยมันขึ้นจากน้ำ มันอยากขึ้นเหรอใจหมา